กาพี่น้องไร่ยุนาพี่น้อง อยู่บ้านแหละ นาอยู่บ้านเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเนาะ เลี้ยงงัวใหญ่ครับ ตบงามงัวพีพีงัวเลา อืม บ้านพี่น้องอยู่บ้านนี่เป็นเขื่อน คูเขื่อน งัวเลาหลาย สิบกว่าโต นาพี่น้อง สวนพี่น้องสวน โอ้กำลังปลูกพี่น้องผัก กับบักถั่ว งามงาม บัวสวนผักพี่น้อง ฮะ งามงาม โอ้หางยาว นาวพี่น้อง บักนาวบักนาว บักนาวพี่น้องบักนาวบักนาว โอ้ นาวดิบพี่น้อง งามงาม ไร่นาพี่น้องบรรยากาศ เลี้ยงงัวพี่น้องเลี้ยงงัว บ้านเป็นบ้านนะครับเป็นบ้านพี่น้อง